หนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูอ๋อยนะครับอ่าวันนี้เราอยู่ที่หน่วยวันเด็กนะครับ วันนี้ครูอ๋อยก็จะพาเด็กๆทำ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะครับ โดยใช้ cotton bud ทำนะครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าการพิมพ์ภาพด้วย cotton bud นะครับอ่า เด็กๆ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ากิจกรรมนี้ทำกันยังไงงั้นเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะครับอ่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างหนึ่ง ภาพพิมพ์ต้นไม้ สอง จานไว้สำหรับรองสีนะครับ สาม หนังยาง สี่ cotton bud นะครับ ห้า สีน้ำโปสเตอร์นะครับ และหกคือน้ำเปล่า ในกิจกรรมนี้เราใช้สีอะไรบ้างเอ่ยเราจะใช้อยู่ ห้าสีนะครับ มีสีอะไรบ้างเอ่ยหนึ่ง สีขาวสีขาวภาษาอังกฤษว่าอะไรครับเด็กๆสีขาวภาษาอังกฤษว่า white นะครับ white สีขาวอีกรอบนึง white สีขาว ต่อไป สีที่สองครับ สีอะไรครับ สี เหลืองนะครับสีเหลืองภาษาอังกฤษว่าไง yellow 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 สีเหลืองนะครับต่อไป สี เขียวอ่าสีเขียวภาษาอังกฤษว่าไงครับเด็กๆสีเขียวภาษาอังกฤษว่า green green สีเขียว ต่อไป สี แดงสีแดงภาษาอังกฤษว่า red red สีแดง และสีสุดท้ายคือ สี น้ำเงิน สีน้ำเงินภาษาอังกฤษว่าไงครับเด็กๆ ภาษาอังกฤษสีน้ำเงินว่า blue นะครับ blue blue สีน้ำเงิน เมื่อเด็กๆรู้ได้ อุปกรณ์ครบแล้วคุณครูอ๋อยก็จะพาเด็กๆลงมือทำนะครับก่อนอื่นเรานำ cotton bud ที่เราเตรียมไว้นะครับ มามัดรวมกันโดยใช้ หนังยางที่เราเตรียมไว้ มามัดนะครับถ้าเด็กๆอยากได้ดอกที่มันเยอะ เด็กๆก็ใช้ cotton bud มัดรวมกันเยอะๆนะครับ อ่าอันนี้คุณครูอ๋อยใช้แค่ ห้าอันนะครับอ่า มัดออกมาเสร็จแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับอ่ามัดรวมกันเป็นแบบนี้ อ่า พอมาร์กรวมกันเสร็จแล้วทีนี้ เราก็จะมาทำการพิมพ์ภาพกันเลยนะครับอ่าโดยที่คุณครูอ๋อยได้ เทสีไว้เรียบร้อยแล้วผสมกับน้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะใช้ภาพพิมพ์ต้นไม้นี้นะครับที่เตรียมมา มาพิมพ์ภาพนะครับโดยการ จุ่ม cotton bud ที่เราเตรียมไว้ลงไปในสีที่เราชอบเลยอ่าคุณครูอ๋อยก็จะใช้สีเขียวก่อนนะครับอันดับแรกอ่า จุ่มลงไปเลยเราก็มาพิมพ์ใส่ก้านของ ต้นไม้ที่อยู่ในภาพนะครับ แล้วก็ทำไปเลยพิมพ์ใส่เลยนะครับ แล้วแต่เด็กๆชอบเลย อ่า เสร็จแล้ว เราก็หมุนกลับอีกทางด้านหนึ่งนะครับ เราก็ใช้สีเหลืองอ่า พิมพ์ผสมลงไป อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปให้เต็มเลย อ่าเสร็จแล้ว เราก็เปลี่ยนสีอื่นบ้าง อ่าเมื่อทำเสร็จแล้วหน้าตาของต้นไม้ก็จะเป็นแบบนี้อ่าสวยไหมครับเด็กๆอ่าเด็กๆลงมือทำหรือยังเอ่ย อ่าเสร็จแล้วเราก็เอาไปผึ่งลมให้มันแห้งครับให้สีมันแห้ง เราก็จะได้รูปภาพต้นไม้สีสันสวยสดงดงามเลยอ่า เด็กๆพร้อมที่จะทำยังเอ่ยงั้นเด็กๆไปลงมือทำกันเลย อ่าก่อนที่ เราทำกิจกรรมเสร็จนะครับคุณครูก็อยากให้เด็กๆล้างมือให้สะอาดนะครับอ่าล้างมือเพราะช่วงนี้ ช่วงโควิดนะครับไวรัสโคโรนา เด็กๆทำกิจกรรมอะไรต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะครับหลังทำกิจกรรมก่อนทำกิจกรรมต้องล้างมือให้สะอาดนะครับป้องกันเชื้อโรคนะครับวันนี้คุณครูอ๋อยก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ